โอ้ของออมสินคือพี่ว่ามันพยายามจะน่ารักนะ แต่พี่ดูให้มันน่ารักไม่ออกเลย น่ากลัวมาก เอ้ยดีน่ารักอยู่ แต่วันนี้เราอยู่กับน้องออมสินและบิว Five Nights Freddy's ของน้องเขา เราจะเข้าไปดูว่ามันมีอะไรกันบ้าง โอ้โห วันนี้น้องเขาแต่งตัวมาแบบเข้ากับธีมมากๆ อ่ะดูจากหน้าร้านก่อน
ดันไม่ได้
<laughs> ดูจากหน้าร้านก่อนอย่าเพิ่งเข้าร้าน พี่ติดปีกก่อน พี่จะเป็นนางฟ้าทุกคลิป
นางฟ้า นางฟ้ากวน
ไม่ต้องก็ได้
สำหรับจุดเด่นแรกที่พี่เห็นนั่นคือ ป้ายหน้าร้านนี้เลย ป้ายหน้าร้านนี้คือทำยากไหม
ตรงตัวขอบป้ายมันไม่ได้ยากเท่าไหร่แต่ปัญหามันอะอยู่ที่ตัวหนังสืออะที่จะจัดยังไงให้มันอยู่ในระดับที่จะสามารถยัดทุกตัวใส่ให้มันอยู่ได้ด้วยกันกับหุ่นที่ต้องมานั่งคัดสรรตัวเลือกอย่างดีใส่องค์ประกอบไปทีละอย่างกว่าจะได้
อ๋อ งั้นเดี๋ยวพี่จะให้น้องๆที่เป็นคนดูได้ดูนิดนึง คือสมมติถ้าเราจะทำป้ายอย่างนี้ใช่ไหม ให้เรากะสเกลก่อน เช่นสมมติว่าเทคจะสูงเท่านี้ก็ตีไปเลย อันนี้ก็จะสูงประมาณนี้ตัวท้ายเทค เวลาที่เราทำเทคเราจะได้ดูแบบว่าเป็นไกด์หัวท้ายอย่างนี้ไง แล้วก็สมมุติว่าตัวอักษรใช่ไหม อยากให้มันหนาเท่ากัน พี่แนะนำให้เราทำเป็นในไกด์ข้างหลังอย่างเงี้ยไว้ก่อน พี่แนะนำให้เรา move เป็นสเกล พวกช่องไฟมันจะได้พอดีกัน อะไรประมาณนี้ แล้วค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ส่วนของน้องออมสินก็จะใช้การไล่สีในตัวเทคก็คือทำให้ข้างบนมันจะสีส้มๆก่อนใช่ไหม แล้วก็มีเนี่ยมีวาดมีทำเป็นรูปด้วย พี่ว่ารูปนี้เนี่ยใช้เวลาทำค่อนข้างนานแน่นอน
นานมากเลย
แล้วก็เดินระบบไฟด้วย ระบบไฟให้พี่เดาคือมันจะมีแค่3อันใช่ไหม เรามาวางหลายๆครั้งใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
แล้วเวลาเราวางวงจรมันจะเป็นเหมือนไฟวิ่งวิ่งทวนเข็มไปเรื่อยๆ แต่จริงๆมันเป็นแค่ลูป3อันนะ อ่ะ เท่านี้ป้ายก็จะดูมีอะไรมากขึ้นแล้ว อันนี้เจ๋งมาก ส่วนตัวโครงร้านก็สเกลกำลังดี มีการใช้ material ที่เหมาะสม พวกบล็อกอิฐอะไรนี้เอามาช่วยในการตกแต่งได้วิแต่ไอ้ตรงเขียวๆนี้เราทำไงอ่ะ เขียวๆที่เป็น diamond ข้างบนอ่ะ
ผมหันแบบเนี้ยแล้วก็พอมันเป็นแบบนี้คือมันเราจะเห็นมุมตรงเนี้ยที่มันสามารถเอาสองอันแบบเนี้ยมาใส่ได้ว่า
อ๋อ
จะเอาเอียงหนักเท่าไหร่ผมว่าอย่างเช่นอันนี้ผมใช้15แล้วก็ผมก็จะหมุนไปเรื่อยๆให้แบบเลยในตามที่มันพอดีครับ
เคล็ดลับใหม่เลยเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ มันก็เลยเป็นนูนๆอย่างนี้นิดนึงเจ๋งดิเข้าร้านเลยนะ ใช้หินเหมือนกันเนาะ เอ้ยนี่ไง เป็นไฟวิ่งแล้วเป็นวงจรไฟ ประตูสวยมาก คือทางเข้าอ่ะ มีหลายชั้น มีเห็นไหม มันจะมีเป็นชั้น3ชั้น ตรงนี้เป็นร่องๆอ่ะ อย่างที่พี่เคยบอกว่าถ้าทำบิวอะไรให้มีรายละเอียดอ่ะ ลองแบบว่ามีสร้างความลึกสร้างระดับชั้นอะไรให้มันนี่เห็นไหมไอ้ไม้ตรงเนี้ยมันก็ยังลึกเข้าไปเลยเนี่ย
ที่เราเห็นที่มันเป็นพรมสีแดงหรือว่ามันทำมาจากอะไร
เฮ้ยแต่พี่ว่าได้ทุกคนนี่คือประโยชน์ของบล็อกไทเทเนียมที่พี่เห็นครั้งแรกดูพรมนี้ทุกคนมันจะเป็นพรมสีแดงบล็อกไทเทเนียมเลยแต่พี่ว่านอกจากมันไม่ลายตาแล้วมันเข้าเฉยโอ้อันนี้โคตรเจ๋งดีมากน้องออมสินเนี่ยส่วนพี่ก็สามารถอยู่กับบล็อกนี้ได้ครึ่งหนึ่ง
ครึ่ง
แต่เราอ่ะมีการใช้เก้าอี้ในการแบบมาวางแล้วก็มาพับเก็บตรงนี้มันมี story ว่าร้านมันเก็บอยู่อะไรพวกเนี้ยมีใช้ป้ายตกแต่งมีพวกไฟพวกอะไรติดข้างบนอันนี้ก็ช่วยเรื่องแสงแล้วก็ทำให้บิวมันดูมีอะไรมากขึ้นด้วยบล็อกที่มันดูเรืองแสงนิดนึงอ่ะแล้วก็มีรั้วตกแต่งรายละเอียดดีมากพี่ชอบอันนี้ที่วัดความสูงไหมนะ <laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับ
โหไปถึงสีแดงเลยป้ายเห็นไหมรูปพิซซ่าถ้าใครคิดว่ากำแพงโล่งทำพวกป้ายได้นะนี่เข้ามาในร้านร้านอลังการ
โอ้โห
สเกลกว้างกำลังดี จริงๆตรงนี้มันเป็นวงกลมไหมออมสินตรงนี้ข้างบนเนี่ย
ตรงข้างบนมันเป็นแบบนี้แหละครับตอนแรกคือผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมี
ในหนังก็แปดเหลี่ยมเลยปะ
ใช่ครับแปดเหลี่ยมนี่แหละครับ
เราเดินไปดูทีละส่วนกันแล้วกันถ้าจากบรรยากาศร้านรวมๆ การวางโต๊ะ การวางอะไรคือดีมากนี่มี set up เก้าอี้ด้วย ก็คือร้านจะไม่โล่งเกิน นี่คือลูกโป่งที่น้องออมสินเขาทำขึ้นมา อาจจะมีบล็อกเหลี่ยมกันนิดนึง แต่ว่าด้วยความที่เรามองไกลๆมันก็มองไม่เห็น ก็คงไม่เป็นไร
หวังว่าจะมีคนไปเห็นอะไรสักอย่าง
อุ้ย โอ้ อะไรนะ เมื่อกี้เขาทำอะไรกันอะ โอ้
อย่างแรกคือมันจะมีรูปตัวเนี้ยก็คือแม้ว่าตัวเนี้ยมัน detail มันจะไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ครับแต่ในเรื่องเนี่ยมันเป็นส่วนที่สำคัญมากของในหนังสิ่งที่เห็นเนี่ยคือมันจะมีกระต่ายสีเหลืองยืนอยู่กับเด็กในรูปจริงเนี่ยเขาไม่ได้ระบายเด็กเป็นสีอย่างเงี้ยหรอกครับแต่คือผมแค่อยากให้แยกออกเฉยว่าเด็กคนไหนมี
อ๋อ
สิงอยู่ในหุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> โยกได้ด้วย น่ารักจังเลย AD AD <laughs> โคตรมันเลย สนุกมาก
แล้วก็ตรงเนี้ยความเป็นจริงเนี่ยมันควรจะมีของวางแต่มันชิ้นเล็กเกินความเป็นจริงเนี่ยถ้าทำแบบรีบๆมันอาจจะแบบเป็นก้อนเหลี่ยมๆเลยก็ได้
แต่ไม่เป็นไร ดูจากโดยรวมร้านแล้วอะรายละเอียดก็ถือว่าสูงมากอยู่แล้วนะ
แล้วก็ตรงนี้คือสิ่งที่ผมชอบที่สุดเพราะว่าตอนแรกเนี่ยในลายของร้านเนี่ยมันกระจกพวกเนี้ยมันจะผมจะทำไงให้มันได้ผมก็เลยลองดูมันควรจะเป็นวันไหนแล้วผมก็จับมามั่วๆอย่างเงี้ยแหละแล้วมันสวยก็คือตอนแรกๆเนี่ยผมก็แบบพยายามอยู่มันจะดูรูปทรงเหมือนจับวางสามชิ้นอะไรเงี้ยครับแต่การที่จะทำให้แบบมันออกมาดูดีที่สุดเนี่ยมันยากอยู่นะครับ
นะฮะ เพราะว่าเราวางให้มันแบบค้าๆกันกำลังดีไง แล้วมีการใช้สีแบบประมาณ3หรือ4ระดับนี่แหละ พี่เห็นเราไล่สีอยู่ แค่การไล่สีกับวางแบบว่าแรนดอมมั่วๆ แล้ววางให้มันกระจายกำลังดีเท่านี้มันก็สวยแล้วแหละอันนี้เป็นหลักการวาง
ยากที่สุดที่ผมเคยทำก็คือตัวหนังสือที่อยู่ข้างบนเนี่ยแหละ
โอ้โห เป็นตัวเขียนด้วยนะ
ครับ
อันนี้ดูแล้วยาก ค่อยๆกระดึบไปทีละนิดโอ้
แล้วก็ตรงนี้
อุ้ย ขยับได้ด้วยหง่าอาปาก โอ้
ความจริงตอนแรกตัวอื่นก็ควรจะขยับได้เหมือนกันแต่หาพื้นที่ที่จะยัดมันไม่ค่อยได้นะครับ
ก้าปากขยับหัวขยับแขน อันนี้คือเราใช้ servo เป็นหลักด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ดีมากดีมาก เนี่ยเห็นไหม ไฟข้างหน้าก็วางระบบให้มันสลับไปสลับมา ตัวนี้ก็มี นี่ The Gang สวยมากเลย ทำไฟเวทีข้างหลัง รายละเอียดดีมาก มีไฟมีอะไรเวทีก็มีเป็นการใช้ขอบโค้งอะไรพวกเนี้ย การทำพื้นกับเพดานให้สวยนี่ก็ดีเหมือนกันนะ มันจะได้ดูไม่โล่ง
ความเป็นจริงอ่ะมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ทักผมว่าทำไมไม่ใช้หุ่นอีกแบบหนึ่งก็คือจะมีเซตแยกอะที่ทำหุ่นแบบ high quality เอาไว้อ่ะแล้วก็เขาทักว่าทำไมไม่ใช้หุ่นอันนั้นผมตอบเขาอย่างทันใจมันแหลก
อ๋อ มันเหล็ก <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเจาะขึ้นไปใช่ไหม ในหนังก็มี พอมีเจาะตรงกลางแล้วดูดีมากเลย มีห้องไหนจะโชว์อีกไหม
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับแต่ผมยังไม่ได้เปิดไฟคอนเสิร์ตให้ดูแล้ว
อันนี้คือโซนเล่นบอลนะ ความฝันของใครหลายคนอีกแล้ว เออนี่บล็อกเชือกบล็อกเชือกพอเอามาทำเป็นตัวแบบชี้ลงอย่างเงี้ยเออให้มันดูเหมือนเป็นเชือกจริงๆอ่ะที่มีน้ำหนักย้อยๆหน่อยอ่ะเท่านี้รายละเอียดก็เยอะกว่าแบบเชือกตึงๆอะนะใส่ใจรายละเอียดมากเลยสวยมากด้วย อุ้ยมีการเดินระบบไฟใช้ล้อมาหมุนๆโคตรเจ๋งโอ้มี3สีด้วยแต่ดีที่มันไม่แหลกนะ
ผมก็กลัวแหลกเหมือนกัน
ทั้งแสงทั้งอะไรสวยมากเลย
ก็คือสิ่งหนึ่งอ่ะที่สำคัญที่สุดสำหรับร้านนี้รู้ไหมคืออะไรมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งผมอ่ะที่ตอนช่วงงานวันเกิดอ่ะเขาจะทำเค้กให้ทุกคน
ก็คือเราจัดวันเกิดให้เพื่อนด้วยร้านเราเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยโคตรดีอ่ะเบียร์บนนี่เป็นแบบแห่งความทรงจำมากๆพี่เห็นมันมีห้องข้างหลังตรงนั้นด้วยเข้าได้ไหม
ห้องข้างหลังอ๋อตรงนั้นไม่มีอะไรหรอกครับ
โอ้โห คือพี่เห็นแหละก็คือเป็นเอาไว้มองเฉยๆใช่ไหมว่ามีห้องแต่ไม่ได้ทำก็จะเป็นวิวอะไรที่สวยมากพี่อยากดูวงจรฟ็อกซี่ได้ไหมโอ้โหกดประเจปั๊บอลังการอ๋อนั่นไงอันนี้คือวงจรของฟ็อกซี่มี servo มากมาย
ไอหุ่นที่มันเป็น high quality มันมีเยอะกว่านี้ครับ
โอ้ยเวอร์ชัน high quality เลย อยู่อีก save หนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ท่านนี้ก็ดูอลังการแล้วแหละ
แล้วผมก็จะมีสวิตช์โอ้ my god
ผมกำลังเสียหายตาจู่ๆตาบินไปแล้วอ่ะ
ทำไมหุ่น
ผมคือแฟรี่
โกและโจ
นะครับ โกและโจโอ้ my god
โอ้ไปแล้วขอโทษนะอาบานะ
ทำไมมันลอยเอ้ย
ทำไมมันขึ้นไปอีกแล้ว
ผมไม่รู้
เอ้า
คือว่าเราทำแอนิเมชันจากวงจรนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห ละเอียดจริงแต่ไอตัวนี้ขยับเหมือนกันไหม
ขยับเหมือนกันครับ
อ้าวงั้นโหลดใหม่ให้หน่อยได้ไหม
เหลือแต่โกแล้วอ่ะโจลอยไปนู่นแล้ว
ทำสิ่งที่คุ้นเคยที่สุดที่ผมเคยทำหนึ่งสองแล้วก็กดสวิตช์ย้ำๆอย่างนี้แหละ
<laughs> เฮ้ยตาขยับด้วยโคตรละเอียด
จะมีบางช่วงที่ตาเฟสแบร์จะหันได้ข้างเดียว
เจ๋งมากเลยนะสำหรับพี่เหมือนแบบกำลังมีชีวิตนี่คือการทำแอนิเมชันเลยเนี่ยนี่คือเรื่องใหม่ที่พี่เจอแอนิเมชัน
พี่ผมคิดไปเองว่าทำไมเฟดดี้ตอนนั้นมันเหมือนจ้องผมตลอดเวลา
นี่น่ากลัวมาก
พี่ลองกระโดดหามันดูมันอาจจะอยากจะจูบพี่ก็ได้
จูบอะโอ้
เต็มปากเต็มคำ
พี่เซล เราใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรอ่ะ
ยาสีฟันยี่ห้อแฟนตาซีเลตลอง
จะเล่นเลย
โอ้ยพี่
กำลังจะเล่นเลยพี่แย่งอ่ะ
โอ้โหโอเคเอาเป็นว่าแอนิเมชันดีมากแล้วประเด็นคือเราทำไอ้ข้างในด้วยนะที่เป็น endo
อ่า
ใช้ได้ใช้ได้
ก็ผมจะทำระบบป่าของทั้งสองตัวนี้เสร็จอ่ะผมแทบจะกินแกลบแล้ว
กินแกรบเลยอะเนี่ยดูวงจรลองไอ้นี้ให้หน่อยได้ไหมลองเปิด servo ให้ผู้ชมดูหน่อย
ได้ครับ
โอ้โห โหจริง
ถ้าพี่สังเกตมันจะมีแผ่นไทเทเนียมข้างบนแล้วก็มีลูกโป่งติดอยู่ช่วงที่ผมเอามันไป เดินไปหาคนเล่นอะแล้วมันก็จะล้มแล้วผมก็เลยต้องการติดแผ่นพวกนี้ใส่
อ๋อดีมากแต่แทนที่เนี่ยมันหนักนะใส่ไปก็หนักอยู่ดีอ่ะพี่ว่าเปลี่ยนบล็อกก็ดี
ผมว่าไงครับ
เออใช่ไหมเราคิดเหมือนกันเลยบล็อกอะไรไม่รู้หนักจะตายเห็นแล้วลายตาด้วยใส่ลูกโป่งไปก็น่าจะไม่ขึ้น
พี่เซลผมมีคำถามอันนี้ให้คนดูตอบด้วย item อะไรที่หนักที่สุดใน Build a Boat
โอเคถ้าใครรู้ก็พิมพ์มาในคอมเมนต์นะจ๊ะสิ่งเนี้ยเหมือนเป็นการ set keyframe เลยเนี่ย
บางอันบางจุดอ่ะก็คือมันจะมีประมาณความยาว5ถึงเท่าไหร่เนี่ยนะครับที่มันจะควบคุมแขนการขยับหน้าหรือก็คือถ้าพี่สังเกตเห็นแขนข้างหนึ่งนะครับมันจะขยับแค่บางช่วงที่มันไหลผ่าน
เราแยกเป็นส่วนใช่ไหมส่วนหัวส่วนแขนส่วนตัวอะไรพวกเนี้ยแยกเป็นแถวไว้
ใช่ครับ
โหนี่เอามาสอนทำแอนิเมชันได้เลยเนี่ยดูเราซับซ้อนจังไง
ปัญหาการทำแอนิเมชันเนี่ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราก็แค่ตั้งให้มันเข้ากับนาฬิกาทรายแต่ปัญหาก็คือการที่จะมานั่งทำยังไงให้มันไม่ติดมันต้องทำยังไง
หมวกสุดจ้าบเลยเหมือนหมวกทรงไทยเลยอะ
พี่ซิว
มันทรงไทยแย่แล้วพี่ลองมองบนท้องฟ้าดู
อ๋อทรงไทยก็ทรงไทยนะจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนคอยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เธอมาแล้วขอบคุณน้องออมสินสำหรับบิวดีๆเจอกันอย่าลืมเล่นเกมพี่ด้วย